เที่ยวโตเกียวแล้วอยากไปเมืองใกล้ๆโตเกียวมีที่ไหนบ้าง วันนี้ชิลไปไหนเลยรวบรวมมาให้ค่ะ กับ สิบ ที่เที่ยวฮิตใกล้โตเกียวนั่งรถไฟไปเที่ยวได้ อัปเดตใหม่ล่าสุด พร้อมบอกวิธีการเดินทางและพาสรถไฟที่ใช้ ใครที่กำลังวางแพลนไปเที่ยวญี่ปุ่นอยู่ ลองมาดูกันเลยค่ะ ที่เที่ยวใกล้โตเกียวที่เราจะพาไปเที่ยวกันก็คือทะเลสาบ Kawaguchiko ค่ะ สถานที่ชมภูเขาไฟฟูจิที่ขึ้นชื่อ ตั้งอยู่ในจังหวัดยามานาชิ การเดินทางสามารถนั่งรถไฟจากชินจูกุ ตรงยาวไปถึงสถานีรถไฟ Kawaguchiko ได้ ใช้เวลาประมาณ สอง ชั่วโมงค่ะ จากนั้นจะมีรถบัสสามสายค่ะ ให้เลือกนั่งเที่ยวทะเลสาบทั้ง ห้า รอบภูเขาไฟฟูจิ คือสายสีแดงรอบทะเลสาบ Kawaguchiko สายสีเขียวไปทะเลสาบไซโกะ และสายสีน้ำเงินไปนารุซาวะทะเลสาบโชจิ และทะเลสาบโมโตซุโกะ โดยสามารถซื้อพาสรถบัสที่นั่งได้แบบไม่อั้น สอง วัน ในราคา หนึ่งพันห้าร้อย เยน คุ้มค่ามากๆค่ะ สามารถซื้อได้ที่ Travel Center ภายในสถานี Kawaguchiko ได้เลยค่ะ ถ้านั่งรถไฟจากโตเกียวไปยัง Kawaguchiko ก่อนจะถึงสถานี Kawaguchiko จะมีจุดชมภูเขาไฟฟูจิ ที่เบื้องหน้าเป็นเจดีย์สีแดงสวยงามมากๆค่ะ นั่นก็คือเจดีย์แดงชูเรโตะ ตั้งอยู่ที่สถานีชิโมโยชิดะค่ะ ซึ่งจากสถานีเดินไปใช้เวลาเดินประมาณครึ่งชั่วโมง โดยจะเป็นบันไดขึ้นเขา ถ้าถามว่าเหนื่อยไหมตอบเลยว่ามากค่ะ แต่วิวด้านบนก็สวยมากเช่นเดียวกันค่ะ ยิ่งในช่วงซากุระ เราจะเห็นเจดีย์แดงชูเรโตะถูกห้อมล้อมไปด้วยดอกซากุระ และด้านหลังเป็นภูเขาไฟฟูจิ แต่เช็คสภาพอากาศดีๆนะคะ เพราะถ้าช่วงไหนอากาศไม่ดีฝนตกฟ้าปิดขึ้นมา อาจจะเจอแค่ฐานฟูจิได้ค่ะ ชมภูเขาไฟฟูจิจากทะเลสาบ Kawaguchiko กันไปแล้ว เราจะพาไปชมภูเขาไฟฟูจิจาก Hakone กันบ้างค่ะ อีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวฮอตฮิตใกล้โตเกียว ที่ทั้งวิวสวย และมีกิจกรรมให้เหล่านักท่องเที่ยวได้ทำมากมายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นล่องเรือโจรสลัด นั่งเคเบิลคาร์ไปชิมไข่ดำที่หุบเขาโอวาคุดานิ โดย Hakone สามารถเที่ยวแบบไปเช้าเย็นกลับจากโตเกียวได้ค่ะ หรือใครที่อยากลองพักสักคืน แนะนำว่าลองหาเรียวกังน่ารักนอนแช่น้ำทานอาหารอร่อย ก็จะทำให้ได้สัมผัส Hakone กันอย่างเต็มอิ่ม พาไปชมความงดงามของมรดกโลกที่เมืองนิโก้กันค่ะ และเป็นอีกหนึ่งเมืองที่ขึ้นชื่อในเรื่องการชมใบไม้แดง โดยเราสามารถเลือกมาเที่ยวนิโก้แบบไปเช้าเย็นกลับได้ โดยสามารถเลือกเที่ยวเฉพาะโซนมรดกโลก ที่จะมีทั้งศาลเจ้าอย่างศาลเจ้านิโก้โทโชกุ วัดริโนจิ ศาลเจ้าฟูทาราซัง สะพานแดงชินเคียว ส่วนถ้าใครมีเวลาเยอะหน่อยอาจจะนั่งรถบัสจากสถานีรถไฟนิโก้ไปเที่ยวต่อที่อุทยานแห่งชาตินิโก้ได้ค่ะ ซึ่งมีจุดชมไฮไลท์ใบไม้แดง อย่างทะเลสาบจูเซนจิ น้ำตกริวซู น้ำตกเคงง และไปค้างคืนที่ยูโมโตะออนเซ็นสักคืนก่อนจะกลับโตเกียว ก็เป็นเส้นทางที่เราอยากแนะนำให้ลองไปเที่ยวกันค่ะ อีกหนึ่งเมืองสวยใกล้โตเกียวที่สามารถนั่งรถไฟไปเที่ยวแบบไปเช้าเย็นกลับได้ ก็ต้องเมืองนี้ค่ะ คาวาโกเอะ เป็นเมืองที่ได้รับสมญานามว่าลิตเติ้ลเอโด เพราะในเมืองจะมีโซนที่เป็นเมืองเก่า ที่สองข้างทางจะเต็มไปด้วยบ้านเรือนเก่าแบบยุคเอโดะ ซึ่งทำเป็นร้านค้า ร้านคาเฟ่ ร้านอาหาร ให้เดินเล่นและเลือกช็อปกันเพลินมากๆค่ะ ยิ่งถ้าได้มาช่วงที่เมืองคาวาโกเอะจัดงานเทศกาลคาวาโกเอะมาซุริ ซึ่งเป็นงานเทศกาลใหญ่ที่สุดของเมือง โดยจะจัดประมาณวันเสาร์อาทิตย์ที่สามของเดือนตุลาคมของทุกปี ทั้งเมืองจะเต็มไปด้วยร้านอาหารและกิจกรรมมากมาย ไฮไลท์คือการมีขบวนแห่รถลากที่ได้รับการตกแต่งอย่างสวยงามไปทั่วเมืองค่ะ ไฮไลท์ของเมืองนี้คือองค์พระใหญ่ไดบุสึที่ตั้งอยู่ภายในวัดโคโตคุอิน องค์พระสูง สิบเอ็ดจุดสี่ เมตร ซึ่งเป็นพระพุทธรูปสำริดที่สูงเป็นอันดับสองของญี่ปุ่น รองจากพระใหญ่ที่วัดโทไดจิที่เมืองนาราค่ะ โดยแต่เดิมท่านประดิษฐานในวิหารมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบสอง แต่ด้วยเหตุการณ์พายุไต้ฝุ่นและเหตุการณ์สึนามิที่ทำลายตัววิหารให้เสียหาย เลยเหลือเพียงองค์ท่านที่ประดิษฐานอยู่ภายนอกแบบนี้มาตั้งแต่คริสตศตวรรษที่ สิบห้า ค่ะ นอกจากนี้ภายในเมืองยังมีวัดอีกมากมายให้สายบุญได้ไปตระเวนเที่ยวสักการะทำบุญกันค่ะ ที่ต่อไปพาไปเมืองใหญ่บรรยากาศโรแมนติกใกล้กรุงโตเกียวกับเมืองโยโกฮาม่ากันค่ะ ซึ่งสามารถนั่งรถไฟจากโตเกียวไปประมาณครึ่งชั่วโมงเท่านั้น ซึ่งที่เที่ยวที่นี่ก็มีมากมายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นไชน่าทาวน์ ย่านคนจีนในญี่ปุ่น ราเมนมิวเซียม พิพิธภัณฑ์ราเมนที่ตกแต่งแบบย้อนยุค พร้อมกับร้านราเมนชื่อดังมากมาย ส่วนในยามค่ำคืนก็ห้ามพลาดมาชมบรรยากาศสุดโรแมนติก ที่มินาโตะมิไรทเวนตี้วัน เป็นอีกหนึ่งเมืองที่น่ามาเที่ยวมากๆเลยล่ะค่ะ จากนั้นไปชมความสวยงามของทุ่งดอกไม้ที่สวนฮิตาชิซีไซกันค่ะ ซึ่งตั้งอยู่ในจังหวัดอิบารากิ อยู่ไม่ไกลจากกรุงโตเกียว สามารถนั่งรถไฟจากสถานีชินากาวะไปได้ค่ะ ใช้เวลาประมาณ แปดสิบห้า นาที โดยสวนดอกไม้แห่งนี้จะมีความสวยงามของสีสันดอกไม้ทั้งสี่ฤดู ได้แก่ดอกนิโมฟิล่า ดอกนาซิสซัส และทิวลิปในฤดูใบไม้ผลิจากนั้นจะเป็นดอกป๊อปปี้และดอกกุหลาบในต้นฤดูร้อน ต่อด้วยโคเชียและคอสมอส ในฤดูใบไม้ร่วง ปิดท้ายด้วยไอซ์ทิวลิปในฤดูหนาว ใครที่อยากหาสถานที่เล่นสกีใกล้โตเกียวแนะนำที่นี่เลยค่ะ กาล่ายูซาวะ ลานสกีที่ตั้งอยู่ในเมืองยูซาวะจังหวัดนิงาตะ การเดินทางก็ไม่ยากค่ะ โดยสามารถนั่งรถไฟชินคันเซ็นสายโจเอสึจากสถานีโตเกียว ใช้เวลาเดินทางประมาณ เจ็ดสิบสี่ นาที และลงที่สถานีกาล่ายูซาวะได้เลยค่ะ ภายในมีกิจกรรมมากมาย มีอุปกรณ์ให้เช่า พร้อมคอร์สสอนสกี โดยจะเริ่มเปิดให้เล่นตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม ไปจนถึง ห้า พฤษภาคมค่ะ ที่สุดท้ายเราจะพาไปเดินเล่นแช่ออนเซ็นที่เมืองออนเซ็นใกล้โตเกียว กับคุซัตสึออนเซ็นซึ่งตั้งอยู่ในจังหวัดกุมมะ เมืองออนเซ็นเก่าแก่ที่มีประวัติยาวนานกว่า หกร้อย ปี และยังเป็นเมืองออนเซ็นที่ติดอันดับ สาม ออนเซ็นที่ดีที่สุดของญี่ปุ่น โดยจากสถานีโตเกียวสามารถนั่งรถไฟชินกันเซ็นไปลงสถานีคารุยซาวะประมาณ หกสิบ นาทีค่ะ แล้วนั่งรถบัสต่อไปประมาณ แปดสิบ นาที หรือสามารถนั่งรถไฟ เจ อาร์ Limited Express ไปลงสถานีนากาโนฮาระคุซัตสึกุจิ แล้วต่อรถบัสไปยังคุซัตสึออนเซ็นได้ค่ะ ใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาที
เป็นยังไงกันบ้างครับ กับพิกัดดีๆที่เราหยิบมาแนะนำกัน ถ้าชอบถ้าถูกใจก็อย่าลืมกด subscribe ชิลชาแนล และติดตามแฟนเพจชิลไปไหนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวท่องเที่ยวอัปเดตใหม่จากพวกเรา